ของเข้าใหม่ การ์ดจอ Nvidia Gtx หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ แปดจิก สองห้าหก ปิด จี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ ตอนนี้มีเฉพาะการ์ดนะ ไม่มีอย่างอื่น นะครับ เล่น วี อาร์ ใครหาเล่น วี อาร์ อยู่ตัวนี้จัดเลย นะครับ รับกล่อง โอเค มาดูข้างในกันดีกว่า เปิดออกมา เปิดออกมานะครับ เห็นกล่องเปล่าอย่างนี้ ก็เปิดฝาขึ้นมา แล้วเจอน้องนอนอยู่นะครับ อันนี้ไม่มีอะไร เพราะกล่องไม่มีอะไรเลยนะครับ แล้วก็มีพวกโค้ดพวกอะไรให้นะครับ ของ วี อาร์ Mark นะครับ แล้วก็ power supply guide ก็ควรจะใช้ตัวไหนยังไงนะครับ เนี่ย อันนี้สำคัญสำหรับ ใครอยากดูไว้ก็ได้ครับว่าใส่อะไรยังไงนะครับ นี่ ห้าร้อยวัตต์นะขั้นต่ำที่ควรใช้ นี่ก็แนะนำกันไปนะครับ โอเค ไม่มีอะไรละ มันก็มีการ ติดตั้ง เป็นแผ่น driver นะครับ เพื่อเสียบเสียบเสียบเข้าไปเฉยไม่มีอะไรมากตรง driver เนาะ โอเค เรามาดูตัวพระเอกเราดีกว่า ก็จะมี bubble กันสองข้าง โฟม แกะมานะครับ กล่องไม่มีอะไรทิ้งไป ก็เป็น มันก็จะซีลไว้นะว่า ไอ้ attention อ่า design นะครับ ออกแบบมาเป็น ประเภทการ์ดขุด หมายถึงว่าไม่ได้ออกมาให้สำหรับเอาไปขุดนะครับ วารันตีจะขาดได้ถ้า จะไปขุดนั่นเอง หรือมันจะไม่ดี นะครับ ตัวการ์ดก็จะมี รอยเป็น เขี้ยวสนิมบ้างนะครับ เพราะว่าเครื่องตั้งใช้งานเนาะไม่ได้ตั้งเฉยๆแบบห้องแอร์จ๋านะครับ อาจจะเจอ อะไรมาบ้างนะครับ อันนี้ก็จะ เป็นพินด้านล่างนะครับ อย่างสวยอยู่เลย อย่างว่าแหละมันไม่ได้ถอดเข้าถอดออกบ่อยนะครับ เครื่องประจำเครื่องนั้นๆการ์ดปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แต่ก็ยังแรงอยู่ ยังสามารถบวกได้ทุกเกมอยู่นะครับตอนนี้ ราคาก็จับต้องได้ง่ายขึ้นนะครับ นะครับ สวยใสกิ๊กใช้ไฟแปดพินนั่นเองนะครับ มีฝุ่นบ้างมีอะไรบ้าง ประมาณนี้นะครับ มาดูว่าใส่เครื่องจะเป็นหน้าตาแบบไหน มาดูกันเลย นี่นะครับ ใส่เครื่องก็จะ ทรงประมาณนี้นะ พัดลมก็วิ่งนิ่งๆแบบนี้ ถ้าอุณหภูมิไม่ถึงมันก็ไม่ทำงานนะ พัดลมบางตัวนะครับ อ่า เลย ก็จะหล่อๆเท่ๆแบบนี้เลยนะครับ เสียบพินพอดี ใครอยากเป็นเจ้าของก็สอบถามได้หรือจะประกอบให้ก็ทักมาได้นะครับ เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วสำหรับสวัสดีครับ